นี่คือพยายามจะยกขึ้นครับ ทีมได้แล้วครับ การแข่งขันนัดนี้เป็นแมตช์มิตรภาพนะครับใครได้สามแต้มก่อนเกมจบครับสบายๆนะครับนักกีฬาพร้อม เริ่มครับ แต้มแรกเป็นของใครครับ ครูโกโก้โอ้ยฟาดเต็มที่หนึ่งแต้มครับ โอ้โห เต็มที่นะครับ มาแล้วครับครูโกโก้เสิร์ฟครับภูตะวันตั้งลูกครับ เหยียบโอ้ยหนึ่งเท่า เอาละครับหนึ่งเท่าครับ
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
ภูตะวันเสิร์ฟครับ ตั้งแล้วครับ เหยียบอุ้ยหลอกครับภูตะวันตั้งบอลได้ หยอดกลับอุ้ยยังได้ครับ ยังได้ครับ โอ้ย สองหนึ่งครับภูตะวันนำครับ ภูตะวันเสิร์ฟครับ ครูโกโก้ตั้งลูกครับแล้วก็ หลอกครับแม่ ภูตะวันเหยียบคืนไม่ยังได้ครับถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ
สวย
โอ้โหดูครับ
นี่
ใช้อกส่งบอลครับ
ไม่ได้ธรรมดานะน่ะ
ภูตะวันแก้ไขครับครูโกโก้ตั้งลูกแล้วหวดเปล่าครับเหยียบครับอุ้ยเหยียบแรงด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แก้ไขไปแล้วครับ ครูโกโก้ทำไงครับ
แล้วเฮ้ย
เหยียบโอ้โห
สวยว่ะ
โอ้โห โอ้โห เหยียบแบบคมมากครับ โอ้โหตอนนี้สองเท่านะครับนี่คือแมตช์มิตรภาพนะครับ แต้มที่สามจะเป็นของใครครับ กันที่นะครับ ไปแล้วครับ ภูตะวันเหยียบมาครับครูโกโก้รับได้ครับสวยครับ ภูตะวันตั้งครับ บ่งให้ครับครูโกโก้ตั้งลูก เหยียบครับอุ้ยภูตะวันยังได้ครับ งัดกลับมาเหยียบกลับครับครูโกโก้ยังได้ครับ
สายตาสายตา เฮ้ย
Come back Come back Come back
โอ้โห
โอเค สวยงามสวยงาม
โอ้โห
แมตช์มิตรภาพนะครับสามต่อสองครับ นี่คือการยกน้ำหนักท่า Clean and Jerk น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลกรัมครับ สถิติเดิมที่น้องโจโจ้ทำได้คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ และวันนี้น้องขอทำลายสถิติตัวเองครับ โอกาส สาม ครั้งนะครับ
นี่โค้ชเหรอเนี่ย
โอ้
นอกจากแนะนำไอ้พวกนี้
เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อครับ โจโจ้พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้ครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลกรัมครับ นี่คือพยายามจะยกขึ้นครับ ทีมได้แล้วครับ เจิก
คืออะไรได้ไหม
โอ้โห
ได้ไหมเมื่อกี้
ทางโค้ชส่งสัญญาณบางอย่างมา เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไงครับ
เอ่อมันร่วงข้างหลังครับต้องร่วง
ต้อง
ต้องทิ้งข้างหน้าครับ
ต้องทิ้งข้างหน้า ดังนั้นในกติกาเมื่อสักครู่นี้ถือว่า
ไม่ผ่านครับ
ยังไม่ผ่านนะครับเหลือโอกาสอีกสองครั้งครับเอ่อต้องต้องการเวลาพักเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินสามนาทีครับพี่
ไม่เกินสามนาทีนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราคั่นเวลาพี่หอยครับ ผมรบกวนครับ
ครับผม
จังหวะนี้ครับคือทำ
ผมต้องการโค้ชให้มาแนะนำอะไรผมได้ไหมฮะ
อยากให้โค้ชมาแนะนำใช่ไหมครับ
ให้โค้ชโค้ชมาแนะนำหน่อย
ให้ให้คนมากระตุ้นกล้ามเนื้อพี่หอยไหมฮะ
โค้ชครับเชิญครับโค้ช โค้ชแนะนำพี่หอยนิดนึงครับ
ครับผม
โค้ชแนะนำว่านั่งอยู่ตรงนี้ดีแล้วครับ
อ๋อขอขอบคุณครับโค้ชฮะ
ครับโค้ชเชิญเลยครับ ฝากโค้ชดูแลน้องหน่อยครับ
ทำไมต้องตีแปะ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 ขนาดนั้นนะ
กระตุ้นกล้ามเนื้อ
กระตุ้นเหรอ
พี่หอยสนใจกระตุ้นกล้ามเนื้อไหมคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่นะ
ถ้าพร้อมส่งสัญญาณบอกได้นะครับ โจโจ้พร้อมครับ พวกเราครับขอกำลังใจให้กับโจโจ้ด้วยครับ โอกาสครั้งที่สองครับน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลกรัม เชิญได้เลยครับ ท่า Clean and Jerk นะครับ ขึ้นบ่าแล้วครับ clean ครับ จังหวะต่อไปคือ jerk นะครับ โอ้โห ทำสำเร็จครับ เอาชนะสถิติตัวเองได้ครับน้ำหนักที่ได้คือหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลกรัมครับ
อุ้ย ตอนจบตอนจบยังไม่ได้โพสให้ดูเลยตอนจบยังไง
เอาโจโจ้เมื่อกี้ทำสำเร็จ <laughs>
ของจริง
โจโจ้ครับขอบคุณครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ